สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรดฟิลด์ทาวน์ ใน FIFA 22 อีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามีศึกใหญ่เลยฮะที่ต้องเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมซึ่งลิเวอร์พูลนะตอนนี้เขาเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ฮะตอนนี้เนี่ยเขาได้เปรียบเราอยู่นะครับซึ่งเราเนี่ยแข่งมากกว่าเขา1นัดแต่ว่าคะแนนตามอยู่2คะแนนซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าแข่งเท่ากันเนี่ยลิเวอร์พูลจะนำห่างเราเป็นทั้งหมด5แต้มพอดีเป๊ะเลยนะเพราะว่าจะบวกอีก3ก็จะเป็นทั้งหมด67นะครับแล้วก็เราเนี่ยก็62เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเจอนัดถัดไปการไปบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์นะครับจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องตัดแต้มให้ได้นะครับก็คือการไปชนะลิเวอร์พูลให้ได้อย่างน้อยคือต้องเสมอให้ได้แต่อย่างมากคือต้องชนะให้ได้ทุกคนประเด็นเลยคือตอนนี้เรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นะและอย่างที่บอกไปซีรีส์นี้เนี่ยจะจบในซีซั่นต่อไปคือซีซั่นที่8นะครับซีซั่นที่8คือซีซั่นจบแล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะตอนนี้นะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้แชมป์ในฤดูกาลนี้เนี่ยฤดูกาลหน้าเรามีตังเสริมแบบงบจัดๆแน่นอนครับและตอนนี้มีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเราหากองหน้าสำรองในปีหน้าได้เรียบร้อยเลยครับทุกคนและเป็นใครทุกคนน่าจะคิดไม่ออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าคือใครกันแน่ฮะ นี่ครับความเร็วของแกในวัย 31 32 ยังอยู่ประมาณแตะ 90 หรือว่าอาจจะเป็นลดลงมาเหลือ 80 ปลายๆก็ยังโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะว่าเบนิโตรามานน่าจะย้ายไปฤดูกาลหน้าแล้วก็ต้องหาคนสำรองมาแทนทางด้านของโจเกลฮาร์ตและผมคิดว่าด้านเคนก็มีส่วนสูงสัดส่วนที่ดีนะและก็ผมคิดว่าน่าจะดีพอที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แล้วก็ weak foot 2เท้าแบบเต็มๆเลย5ดาวแล้วก็ skill move 4ดาวถือว่าผมว่าเอาเรื่องอยู่ราคาที่เราไปเซ็นมาได้เนี่ยคือ 17.2 ล้านปอนด์ครับ เราเจรจาในส่วนของค่าตัวเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ ค่าเหนื่อยของนักเตะครับกับเอเย่นที่ต้องมาพูดคุยกันนี่ครับอุ้ยไรอันเคนบอกว่าขอเป็น rotation ในซีซั่นหน้าครับอุ้ยแจ่มเลย โอ้น่ารักจัดๆครับทางด้านของไรอันเคนก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะโบนัสไซ รวมถึงการลงเล่นอีก5นัดนะครับผมแล้วก็ค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ 50,000 กว่าๆนะครับ 50,000 กลางๆคือ 56,000 ผมว่าค่อนข้างโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับจัดไปทุกคนเรียบร้อยปิดดีลเลยแล้วกันนะครับสำหรับไรอันเคนนะครับวัยที่อาจจะเยอะแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับปีหน้าน่าจะเข้ามาเป็นส่วน rotation ได้แบบเต็มตัวนะและสุดท้ายเราก็ได้เขาเข้ามาในทีมครับล่วงหน้าก่อนเลยนะเป็นการจับจองครั้งแรกในการเล่นเรดฟิลด์ทาวน์ก็คือการจองล่วงหน้าก่อนและสุดท้ายเราจะได้เขามาในปีหน้าแน่นอนครับทุกคนเอาละ เราเดินหน้าต่อไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่1ของตารางเป้าหมายคือชนะให้ได้ครับ อะไรครับผมวันนี้เราบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ครับสนามของ ลิเวอร์พูลครับวันนี้เราต้องมาเจอทีมอันดับที่1ของตารางครับและเราคืออันดับที่2นะตอนนี้ก็ช่วงชิงกันมันจะจัดเลยฮะในช่วงท้ายฤดูกาลตรงนี้ โจเกลฮาร์ด ฟอร์มค่อนข้างที่จะคงเส้นคงวาครับถึงแม้จะไม่ได้ยิงเปี้ยงป้างระเบิดแตกแต่ว่า มีส่วนกับประตูค่อนข้างเยอะกับเรดฟิลด์ทาวน์ครับในการเข้าทำนะส่วนลิเวอร์พูลครับในปี 2028 นี้ก็เปลี่ยน gen มาหลายชุดหลายช่วงแล้วนะซาดิโอมาเน่อะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มที่จะกำลังแขวนสตั๊ดกันแล้วส่วนซาร่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังอยู่หรือเปล่า11ตัวจริงของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับมาในระบบ 4-3-3 อลิสันเบเกอร์ครับ กองหลังก็เป็นฟานเดอร์เบิร์กครับแล้วก็ลิสวินเรียมครับตรงกลางมีแมตต์สมิธจากทางเรานั่นเองครับเล่นคู่กับทางด้านของเบรดี้ครับก็ถือว่าเป็นคู่กลางที่ดุมากส่วน3ตัวรุกผมไม่รู้จักใครเลยนอกจากเนเรสกับฮาวิเอเลียตนะฮะ2คนนะครับในฝั่งของเรดฟิลด์ทาวน์ก็ 4-2-3-1 ครับชุดเดิมนะครับนี่คือชุดที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางปีกซ้ายวันนี้เป็นฟาคุนโดได้ลงแทนยานิทาจีครับ ยานิทาจีก็เป็นตัวสำรองแล้วก็เด็กดาวรุ่งอย่างฟาบิโอรามอส ก็ยังคงเป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่องไปครับและเกมเทียนฟิลกำลังจะเริ่มเลยครับศึกตัดสินก็ว่าได้ครับในส่วนของแชมป์ฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลจะนำห่างหรือว่าเรดฟิลด์ทาวน์จะตีตื้นขึ้นมาต้องมาดูครับลิเวอร์พูลก็มาแบบเนิบๆครับแต่ว่าส่งบอลกันข้างแม่นและเปรดี้ยกออกมาด้านซ้ายสุดเนเรส จังหวะนี้จะไปแล้วโอ้แทงเข้ามาสวยมากแล้วยิงโอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อมาก บอลเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าอยู่ดีๆทะลุทะลวงเข้ามาได้เฉยเลยแล้ว โอ้โหยิงในมุมแคบๆแบบนั้นเข้าไปเลยครับเริ่มต้นจากเนเรสดาวซันโวของลิเวอร์พูลนี่นะครับแล้วก็ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับเอาบอลลงผ่านแลมตี้แล้วจังหวะนี้คือโอ้โหเอลวีดี้เข้าไม่สุดครับ โอ้เข้าสุดแต่ว่ามันไม่ค่อยที่จะแน่นเท่าไหร่นะเลยหลุดมาถึงกองหน้าของลิเวอร์พูลและซัดเต็มข้อเลยเรียบร้อยไป 1-0 งานหยาบแล้วที่เรดฟิลด์ทาวน์ครับ เบนาบีโอ้โหเอาตัวรอดได้เก่งแล้วแทงเข้ามาจังหวะนี้สวยมากซาดิเล็กเจอบังอยู่ซาดิเล็กหักเข้ามาด้านในแล้วจังหวะนี้อ้อมต่อซาดิเล็กสวยงามมากเติมมาดีซาดิเล็กเปิดเข้าด้านในแล้วยิงเรียบร้อยเป็น 1-1 จากเรดฟิลด์ทาวน์จากลินเดลอมครับ มาแล้วเหมือนกันครับในส่วนของลินเดลอม ลูกนี้ถือว่าโอ้โหต้องชมมิเชลซาดิเล็กอะครับพี่แกนี่คือ โอ้โหนี่กลางรับหรือว่ากลางรุกครับเติมสุดไม่หยุดยั้งแล้วลูกนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะใจกว้างครับไม่เลือกยิงถ้าเป็นปีกบางคนนี่ก็ซัดหงายไปแล้วแต่ว่าส่งให้ลินเดลอมได้แปรเอาชัวร์ครับสถานการณ์กลับมาแล้วครับเป็น1-1ครับ ลิเวอร์พูลโดนตีเสมอเรียบร้อยฮะ และครึ่งหลังเรดฟิลด์ทาวน์ไม่รอช้าครับเปลี่ยนแผนเลยครับ เอาทางด้านของยานิทาจี้ลงมาแทนฟาคุนโดไปยิสตี้ครับเงียบๆนะครับช่วงหลังๆฟาคุนโดและใช้ลินเดลอมเล่นต่อไป เดลอมเปิดมาส่งออกไปด้านขวาสุดแลมตี้เล่นกันเป็นช่องเป็นฉากอุนแด ออกไปแล้วอุนแดหักมาแล้วปั๊มได้เฉยแล้วอุนแดแต่กลับไปตั้งใหม่ที่โซนเบเกอร์แล้วต้องเคลียร์ขาดออกมาบอลทะลักขึ้นมาด้านหน้าซาดิเล็กโหม่งแล้วลินเดลอมเล่น 1-2 จังหวะนี้เกลฮาร์ดสวยมากเกลฮาร์ดหลุดมาแล้วยิงโอ้โหสวยงามจะจัด โอ้ชิงจังหวะ 1-2 กับพื้นที่กองหลังตรงนั้นถือว่าเฉียบมากเลยดูภาพช้ากัน โอ้โหลินเดลอมกับ ทางด้านของโจเกลฮาร์ดชิงกันเพียงแค่2ครั้งนี่ครับเกลฮาร์ดสกิดต่อมาแล้วพลิกแล้วคิกโอ้โหถ้าเกิดปล่อยช้ากว่านี้เนี่ยประมาณสักเสี้ยววิคือล้ำหน้าแน่นอนแต่ด้วยความเป๊ะของลินเดลอมกับเกลฮาร์ดถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วเลือกยิงมุมดีครับ เป็น 2-1 แบบรวดเร็วในครึ่งหลังเลยฮะ แมสมิธนี่มีลุ้นจะได้แชมป์นะครับแต่ว่ายังคงไม่จบเลยครับแล้วเบนาบี้เปิดเข้าไปซาดิเล็กแทงออกแล้วอุ้ยหลุดมาเลยที่ฮาจี้สวยจะจัดฮาจี้จังหวะนี้เลี้ยงขึ้นมาฮาจี้มาเองแล้วฮาจี้เปิดเสาสองหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหจากโจเกลฮาร์ด โอ้โหเหลือเชื่อครับลิเวอร์พูลเจอแทงทะลุทะลวงแล้วสวนกลับอย่างคมของเรดฟิลด์ทาวน์และ ตรงที่ลงมาของฮาจี้นี่คือโอ้โหของจริงมากๆในครึ่งหลัง ดูครับหลุดขึ้นมาแล้วฮาจี้ลูกนี้มี option เปิดหลายตำแหน่งแต่ชิปมาเสาสองแล้วเกลฮาร์ดพี่แกนิ่งจะจัดในการยิงแบบชิวๆเข้าไปครับไม่ต้องยิงหวือหวาครับแปรลงพื้นแล้วไอโซเบเกอร์คิดว่าจะเล่นมุมบนฮะ เป็น 3-1 แบบเร็วเกินคาดครับ54 นาทีเท่านั้น กราเซล ยกออกไปด้านข้างจังหวะนี้เฮลิเก้เจอปั๊มลัมตี้ปั๊มแล้วแทงออกขนาดเส้นมาที่อุนแดสวยจะจัดแล้วลิเวอร์พูลลอยสูงอีกแล้วเชงกิสอุนแดเปิดเสาสองจังหวะเดียวแต่ว่าไม่ถึงครับโอกระโดดยิงไปตะก้อเลยแบนาบี้เก็บได้แล้วสวนกลับทันทีครับเรดฟิลด์ทาวน์แล้วเบนาบี้พี่แกเร็วเลยครับแต่เร็วก็ขึ้นมาคนเดียวแล้วขึ้นมาคนเดียวเลยครับเบนาบี้แล้วเบนาบี้หักเข้ามาโอ้โหสวยมากลินเดลอมหลุดเข้ามาแปรเอี้ยวเรียบร้อยโอ้โหต้องชม เบรนาบี้ครับพี่แกคือเดือดจัดลูกนี้ครับลากจากหัวกะโหลกตัวเองพาทางสนามออกมาแล้วลินเดลอมเติมมาแจ่มมากๆครับลูกนี้ลิเวอร์พูลครับเหมือนกับว่าแรงหมดเหมือนกันครับโอ้โห เรียบร้อยเลยนะลูกนี้ ถือว่าลินเดลอมจบได้ดีแต่ว่าต้องชมคนที่ส่งมาเล่นง่ายมากๆคือทางด้านของเบรนาบี้ครับแบ็กซ้ายของเราน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายครับรามอสเปิดโค้งขึ้นมาจังหวะนี้ที่สโดปฏิเดสมงโอ้โหเข้ามือของโซเมเกอร์แบบ เต็มปักเลยอะ แล้วพยายามจะเล่นเร็วขึ้นมาเลยครับได้หรือเปล่าไม่ได้เท่าไหร่ครับคืนกลับมาลินเดลอม ชิงออกมาจังหวะนี้แล้วเกลฮาร์ดส่งต่อไปลินเดลอมแล้วจังหวะนี้เกลฮาร์ดขอบอลอยู่ด้านในเกลฮาร์ดหลุดมาแล้วยิงโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับลิเวอร์พูล ต้องชมครับลีเดอร์ลอมเห็นทางด้านของเกลฮาร์ดเนี่ยผายมือขออยู่แล้วครับแล้วเรียบร้อยเนี่ยปีนี้คือซื้อกลับมาครับด้วยราคาที่แพงมากๆแล้วแต่ว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ 5-1 แบบเหลือเชื่อครับเกมนี้กำลังจะจบลงด้วยครับ ที่สกอร์ค่อนข้างที่จะเหลือเชื่อเหมือนกันแล้วก็เรียบร้อยครับ เสียงนกหวีดยาวมาแล้วครับเป็นเรดฟิลด์ทาวน์ครับโอ้ถล่มลิเวอร์พูล และเป็นแฮตทริกของเกลฮาร์ดเอ้ยโอ้โห เพิ่งรู้ครับโอ้โหเรียกว่ามันยิงกันเยอะจนนับไม่ทันแล้วแต่ว่าเกลฮาร์ดได้แฮตทริกกลับบ้านไปเลยฟุตบอลนะเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกลฮาร์ดเล่นดีไม่เท่าไหร่นะคือลินเดลอมครับทุกคนไม่อยากเชื่อเกมที่แล้วได้เรตติ้ง 10.0 คืออย่างที่บอกไปครับซื้อมาในช่วงกลางฤดูกาลแล้วบิ๊กเกตทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยเราก็ยอมรับนะเดี๋ยวมาดู status ต่างๆนิดนึงครับว่าใครยิงเยอะที่สุดในทีมของเรา คนที่ยิงเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นโจเกลฮาร์ดที่ 18 ประตูแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปคือเขาไม่ได้ยิงดีอย่างเดียวนะ คือพี่แกเนี่ย มีดีในเรื่องของการเล่นเป็นทีมด้วยครับและแอสซิสต์ถึง14 ประตูนะครับ มาจากเท้าเขาหมดเลยก็ถือว่าเหลือเชื่อมากนะเกมถัดไปกับเซาท์แฮมป์ตันครับเราก็ถล่มไป 4-0 เลยนะโอ้โห ดุอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ซาดิเล็กยิงเข้าไปลินเดลอมแบ่งกันยิงแล้วก็จะมีฟาคุนโดเปเยสตี้ยิงไปอีกหนึ่งรายครับเรียกว่าฟาคุนโดเบิ้ล2เลยนะคนที่เล่นดีที่สุดในเกมที่ผ่านมาก็จะเป็นลินเดลอม อะไรครับผมเดี๋ยวเกมนี้เราไปลุยกันก่อนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าสกอร์มันขาดเดี๋ยวเกมหน้าเราอาจจะ skip เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็หาคู่ชิงนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสกอร์มันเฮ้ยมันเบียดกัน 2-1 3-1 3-2 อะไรเงี้ยอาจจะมีลุยกันในเลกที่2ครับก็เป็นการไปเยือนที่ เรียกว่าอิตาลีนะก็ต้องขอดูก่อนนะว่าเกมนัดแรกจะจบอย่างไรครับไปจัดตัวแล้วไปลุยกับโรม่ากันอะไรครับผมวันนี้นัดแรกครับที่เรดฟิลด์ทาวน์ครับ บ้านของเราเองครับเจอกับทีมอย่างโรม่าครับอย่างที่บอกไปครับผมเซอร์ไพรส์มากนะที่โรม่าชนะเข้ามาถึงในรอบนี้ได้และชนะทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่แปลกใจเมื่อผมได้เห็น 11 ตัวจริงของเขาเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเดือดแค่ไหนครับนี่คือเป็นหนึ่งทีมระดับท็อปได้เลยนะสำหรับโรม่าในยุคนี้ปี 2028 ครับ อะไรครับผมเพลงจบเรียบร้อยเรดฟิลด์ทาวน์ครับ11ตัวจริงก็ยังคงเป็นชุดใหญ่เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ยานิฮาจิได้ลงแทนฟากุนโดเปยิสตี้ครับในส่วนของผู้รักษาประตูก็เอดูอาร์เมนดี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นมาร์ติเนสคู่กับเอเวดี้แลมตี้แบนาบี้ครับซาดิเล็กคู่กับกามาร่าฮาจิลีเดลอมอุแดและก็เกลฮาร์ดครับชุดนี้คือดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับก็ต้องเป็นชุดใหญ่ที่ได้ลงกับโรม่าครับเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับอาฟองโซอาเรโอล่าผู้รักษาประตูครับในส่วนของเซนเตอร์คู่วันนี้นะครับผมของโรม่าก็จะเป็นทางด้านของเซนซี่ครับมีซาเวโร่ครับสปินาโซล่าทางซ้ายฟาบินโยคู่กับโตนาลี่ตรงกลางครับมีแจ็คกิริสคาสตันเย่นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับชุดนี้ และเกมกำลังจะเริ่มแบบรวดเร็วครับเขี่ยบอลเริ่มต้นที่เรดฟิลด์ทาวน์แล้วฮาจี้จะโดนสไลด์ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้ฮาจี้เห็นแบดาบี้หลุดขึ้นมาแล้วแบดาบี้ขอกดเลยแต่โอ้โห คิดอะไรอยู่ฮะซาดิเล็กครับหากเข้ามาตรงนี้อันตรายมาแล้วครับปั่นโอ้โหแต่ว่าราเมนดี้พี่แกตัวใหญ่ครับแล้วเล่นสั้นๆมาครับออกมาที่แรมตี้ยกมาโอ้ยสวยแล้วจังหวะนี้อุนแดครับมาดีมากครับอุนแดเชงคิดอุนแดหักเท้าซ้ายเปิดย้อนกลับมาเสาแรกยิงแล้วโอ้ยเข้าเฉยเลย โอ้โหแบบรวดเร็วมากๆแล้วเป็นลินเดลอมอย่างต่อเนื่องครับลูกนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอุนแดก็เจอทีมเก่าครับเพราะว่าโอ้โหเชงคิดอุนแดนี่ก็มาจากโรม่าเหมือนกันแหละฮะ และดูครับ แล้วอยู่ดีๆพี่แกถอนตัวลงมาเฉยแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ผมคิดแล้วว่ามันจะต้องติดบล็อกครับแต่ว่าด้วยความที่บอลมันโค้งจะจัดเหลือจะเชื่อโค้งอ้อมตูดของเซนซี่และเป็น 1-0 แบบงงๆไปเลยครับ เปิดเตะมุมโค้งเข้ามาตรงกลางและจังหวะนี้มองโอ้โห มาติเนส ก็ต้องชมอีกเลยครับผมว่ามาติเนสเนี่ยคือ ได้มงแบบนี้เนี่ยมา 3-4 เกมแล้วแต่ว่ามงวืดบ้างมงข้ามคานมาแต่ลูกนี้คือกระโดดดีมากพี่แกตัวเล็กนะฮะ โอ้แต่ว่าลูกการกระโดดของเขาเนี่ย timing ดีมากๆแล้วผู้รักษาประตูเขาไม่ออกมาด้วยครับแล้วเรียบร้อยครับมงเช็ด เกมนี้มันง่ายไปหรือเปล่าครับโอ้โหเปิดเข้ามาด้านในครับส่งจังหวะเดียวอุนแดแล้วลินเดลอมต่อมาที่ซาดีเล็กได้กดไกลๆแล้วต้องปัดออกมาก่อนครับจังหวะนี้แล้วเคลียร์เข้ามาไม่ดีเท่าไหร่วนกลับมาที่หัวกันโลโอ้โหเกือบได้ถึงลินเดลอม เหมือนจะเล่นสั้นครับทางด้านของโรม่าแล้ววิ่งไปเล่นไม่เล่นสั้นแล้วโอ้จังหวะนี้เกลฮาร์ดถือว่านิ่งครับเกลฮาร์ดพักอกมาแปะ1ที 1-2 ลินเดลอมไปแล้วแล้วลินเดลอมมาเลยโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเดือดลินเดลอมด้วยความมั่นใจจังหวะนี้ลินเดลอมยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห 3-0 แบบ เหลือเชื่อครับ โอ้เหมือนจะได้เล่นในเลกเดียวครับเลกที่2อาจจะมีการทีมแมตช์เลยครับ ผมมีลุ้นเหมือนกันนะจะได้แบบ double แชมป์ครับทั้งพรีเมียร์ลีกด้วย อาจจะเป็น triple แชมป์นะเพราะเราได้คาราบาวครับมาด้วยแล้วลูกนี้ลินเดลอมพี่แกโอ้โห ยิงดีจัดๆไม่ยิงเรียดไม่ซ้ายไม่ขวาครับขึ้นโค้งข้ามไปเลยครับ ครึ่งหลังยังไม่มีการเปลี่ยนตัวของทั้งสองฝั่งนะฮะโอ้แต่ว่าเรดฟิลด์ทาวน์มีสิทธิ์ยิงเพิ่มได้เลยนะครับเนี่ยแล้วเปิดครับยานิทาจี้โค้งไปลิซาโดมาติเนสโมไม่ถึงบอลปะทะจังหวะที่2แล้วอุ้ยไม่ดีนะครับจังหวะนี้แต่ว่าบอลมันมาสูงเก็บได้แต่บอลยังถึงสปินาโซล่าอยู่ ส่งต่อมาแล้วจังหวะนี้มาถึงแลมตี้โค้งมาเก็บมาที่ลิซาโดมาติเนส เอ้ยไม่ดีเลยลิซาโดมาติเนสเปิดมาไม่ดีแล้วจังหวะนี้โดนโอ้โห เหลือเชื่อ โอ้ลูกนี้พลาดเลยครับผมวางบอลไม่ดี ไปเลือกเล่นลูก เรียกว่าลูกเรียดนะครับผมแล้วมันโดนเลยครับโอ้โห แล้วเปลี่ยน2คนครับเป็นลินเดลอมแรงจะหมดแล้วถึงแม้เล่นดีก็แรงจะหมดเลยครับ แรมตี้โดนเปลี่ยนออกไปเป็นด้านของอาราบาลามารีนเป็นแบ็คขวาแทนครับจำเป็นนะฮะ ฮาจี้เปิดโค้งเข้ามาตรงกลางแล้วฟาบินโยเก็บอยู่แล้วจังหวะที่2โอ้โหแล้วปะทะแน่นมากครับครึ่งหลังเสียไป2ประตูแบบไม่น่าให้อภัยฟาคุนโดไปเองแล้วฟาคุนโดหักออกขวามาสวยมากๆฮาจี้ยิงโอ้โหฟาคุนโด สวยจัดลูกนี้ครับต้องชมการทะลุทะลวงมาที่แบบโอ้โหดีมากๆนี่ครับคือนักเตะของเรดฟิลด์ทาวน์บางคนเนี่ยเล่นตัวจริงไม่ดีเสมอไปก็ต้องลงมาเป็นตัวสำรองแล้วพี่แกเลี้ยงตะลุยเข้ามาถือว่า ยอดเยี่ยมกับลูกที่ผ่านมาเนี่ยดูครับเลี้ยงเข้ามา 1 2 แล้วก็แตะอีกทีแล้วแทงต่อให้ฮาจี้ได้ยิงโอ้โหแจ่มมากครับลูกนี้ ซาดิเล็กออกขวาไปแม่นมากๆจังหวะนี้อาราบา อุนแดขอบอลอยู่สวยงามมากเชงกิดอุนแดหักย้อนกลับมาเชงกิดอุนแดเล่น 1-2 วนกลับมาที่ฮาจี้รอทางซ้ายแปะมาแต่ไม่ได้ยิงแล้วโอ้โหและเขาก็แข็งใจเล่นไม่ดีฮาจี้ขอปั่นเลยแล้วเรียบร้อยโอ้โห สวยงามจะจัดที่ยานิฮาจี้ครับ โอ้โหคือด้วยความที่โรม่าเหมือนอยากจะเก็บบอลไว้อยู่ครับแล้วพยายามที่จะบิวอัพรวดเร็วเลยนะเล่นสั้นๆแต่ ด้วยความที่ก็ล้นเหมือนกันเลยครับมาถึงเท้าของยานิทาจี้แล้วพี่แกปั่นเข้าเสาสองสวยจะจัดลูกนี้คือมีอยู่มุมเดียวเลยฮะที่สามารถที่จะหนีอเรโอล่าได้แต่โอ้โหแล้วเป็นมุมที่ดีจัดๆเลยฮะ คามาร่ายกข้ามด้านซ้ายไปแล้วแม่นไหมจังหวะนี้ฟาคุนโดแล้วเอาหมดเวลาเลยครับผมผู้ตัดสินไม่เล่นต่อครับเป็นเรดฟิลด์ทาวน์ครับเปิดบ้านถล่มโรม่าไป 5-2 ครับนัดต่อไปถามว่าต้องเล่นไหม จริงๆแล้วก็แอบเสียวนะว่าจะโดนยิงเยอะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะผ่านได้นะอาจจะได้เจอกันอีกทีในช่วงนัดชิงชนะเลิศครับเดี๋ยวทุกคนไปลุ้นกันว่าเราจะมีสิทธิ์เจอกับใครระหว่างโรม่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับต้องไปรอลุ้นกันปีนี้เรามีสิทธิ์จะได้3แชมป์เลยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลโดนแซงไปแล้วส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงขึ้นมาอันดับที่2เฉยเลยแล้วแมนยูก็มีสิทธิ์ได้แชมป์นะถ้าสุดท้ายเนี่ยอีก4นัดสุดท้ายเราชนะหมดและอีก5นัดสุดท้ายแมนยูชนะหมดแมนยูแชมป์เลยนะเพราะว่าเราแข่งมากกว่าเขา1นัดและลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ดก็แข่งน้อยกว่าเรา1นัดแล้วก็คะแนนเนี่ยห่างกับเพียงแค่2แต้มเท่านั้นคือถ้าเกิด2ทีมเนี้ยอย่างแมนยูกับเรดฟิลด์ทาวน์ชนะหมดรวดครับมีสิทธิ์ที่แมนยูจะพลิกในนัดสุดท้าย ด้วยเพียงแค่1คะแนนก็เป็นไปได้ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยครับ Road to 100,000 sub นะครับกดแชร์กันออกไปแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบมากๆก็บอกต่อเพื่อนๆให้เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็กด Subscribe กับช่อง Bigbosswtf ด้วยครับ Road to 100,000 sub นะเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ารับชมให้มีความสุขนะครับสนุกกับการเล่นเกมแล้วมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ